ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าสมชาย เขาเป็นคนใจดีและมีน้ำใจต่อเพื่อนบ้านเสมอ วันหนึ่ง แม่ของเขาป่วยหนัก สมชายต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษา แต่เขาไม่มีเงินเพียงพอ วันหนึ่ง ชัด นายทุนหน้าเลือดเสนอให้ยืมเงินในราคาดอกเบี้ยสูง และเขาจะต้องทำงานให้หนี้นั้นหมด สมชายตกลง แต่เมื่อทำงานไปได้สักระยะ เขาเริ่มรู้สึกแย่ เพราะต้องทำงานหนักจนลืมแม่ที่กำลังป่วย เขาตัดสินใจที่จะทำงานใช้หนี้ให้หมดอย่างรวดเร็ว จนลืมดูอาการแม่ของเขา จนในที่สุดเขาเกิดอุบัติเหตุรถล้มจากความรีบ และต้องนอนโรงพยาบาล แม่ของเขาเสียชีวิตในขณะที่เขาไม่อยู่ ในวันงานศพ สมชายได้รู้ว่าทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันช่วยเหลือในการจัดงานศพของแม่เขา แม้กระทั่ง ชัด นายทุนหน้าเลือด ยังส่งดอกไม้และมอบเงินช่วยเหลือ โดยเขาไม่รู้ว่าแม่ของเขาได้ทำงานเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นในหมู่บ้าน ทำให้สมชายได้รู้ว่าความเมตตาพร้อมที่จะกลับมาตอบแทนเขา แล้วคุณล่ะทำความดี มีน้ำใจเมตตาคนอื่นบ้างหรือยัง